วันนี้ เอ ไอ ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยี แต่คือแรงขับเคลื่อนที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก ได้มีการคาดการณ์ว่าการลงทุนด้าน เอ ไอ ทั่วโลกจะพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง ในขณะที่ เอ ไอ สร้างโอกาสใหม่ แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทาย แม้หลายประเทศเริ่มวางกรอบจริยธรรม เอ ไอ แล้ว แต่คำถามที่ยังคงมีอยู่คือ เราจะสร้างความสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับความรับผิดชอบทางจริยธรรมได้อย่างไร ประเทศไทยในฐานะประเทศที่ได้รับเลือกในการจัดงานครั้งสำคัญ ร่วมกับยูเนสโกนำโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และกระทรวงศึกษาธิการ จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมหาคำตอบ และร่วมกำหนดอนาคตจริยธรรม และการกำกับดูแล เอ ไอ ไปพร้อมกัน ที่งาน The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of เอ ไอ สองพันยี่สิบห้า การประชุมนานาชาติที่จัดขึ้นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การประชุมครั้งนี้เป็นเวทีที่สำคัญที่ผู้นำระดับโลก นักวิชาการ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศสมาชิก ยูเนสโก จะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง แชร์ความรู้และข้อมูลสำคัญ ตลอดจนวิสัยทัศน์ที่นำไปสู่การวางรากฐานอนาคตจริยธรรม เอ ไอ ที่โปร่งใส เป็นธรรม เคารพสิทธิมนุษยชน สอดคล้องตาม Recommendation on the Ethics of เอ ไอ ผ่านไฮไลท์ของการประชุมหารือในเชิงนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิมนุษยชน การสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล ธรรมาภิบาล เอ ไอ มาตรฐานและแนวทางปฏิบัติที่โปร่งใสและรับผิดชอบ การขับเคลื่อนนวัตกรรมและการลดความเหลื่อมล้ำ เอ ไอ และอนาคตแรงงาน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืน เวทีนี้ยังเป็นโอกาสดีที่ประเทศไทยจะได้ร่วมแสดงความพร้อมด้านจริยธรรม เอ ไอ ตามมาตรฐานสากล ตามกรอบ UNESCO แรม และทิศทางการขับเคลื่อนโครงการ เอ ไอ Governance Practice Center และครั้งนี้ยังเป็นโอกาสที่สำคัญที่ผู้เข้าร่วมประชุมจะได้สัมผัสและเรียนรู้ความงดงามของวัฒนธรรมไทย ทั้งการดื่มด่ำความงดงามของเมืองมรดกโลก พร้อมด้วยศิลปะแห่งจิตวิญญาณ และเปิดประสบการณ์เพลิดเพลินไปกับวิถีชีวิตความเป็นไทย The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of เอ ไอ สองพันยี่สิบห้า คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของจริยธรรม และการกำกับดูแล เอ ไอ ของโลก ที่เราทุกคนจะร่วมกำหนดและเดินหน้าไปพร้อมกัน เพื่อให้ เอ ไอ เป็นพลังขับเคลื่อนโลกอย่างมีจริยธรรมและยั่งยืน